อย่างไรก็ตามคุณเสาวลักษณ์ครับดูเหมือนว่ามีความเคลื่อนไหวจากประชาชนในหลายประเทศ ซึ่งฟันธงเลยครับว่าคนที่ทำเนี่ยคือกองทัพอิสราเอลนะครับ
ค่ะก็เลยทำให้เกิดการชุมนุมประท้วงใหญ่หลายที่เลยนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นประเทศที่เขาอยู่ตรงข้ามกับอิสราเอลอยู่แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมคะปรากฏว่าในบางประเทศค่ะสถานการณ์การต่อต้านอิสราเอลดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อย่างในตุรกีจนกระทั่งทางการอิสราเอลเนี่ยต้องเตือนพลเมืองให้อพยพออกจากตุรกีโดยเร็วค่ะ นี่เป็นสถานการณ์ในเขตเวสต์แบงค์นะคะผู้ประท้วงชาวปาเลสไตน์ค่ะ ขว้างวัตถุบางอย่างนะคะไปทางยานพาหนะของกองกำลังอิสราเอลค่ะแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นแล้วก็พบว่ามีหนึ่งในผู้ประท้วงได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะถูกนำตัวส่งขึ้นรถพยาบาลออกนอกพื้นที่ไป และในวันเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่ปาเลสไตน์ระบุว่ากองกำลังอิสราเอลยิงวัยรุ่นชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตอีก2คนหลังจากที่มีการประท้วงต่อต้านการโจมตีกาซาของอิสราเอลทำให้ตัวเลขของผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุรุนแรงระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์ระลอกล่าสุดเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย 64 คน และเมื่อวานนี้ค่ะชาวปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์อีกหลายพันคนออกมารวมตัวเดินขบวนประท้วงบนท้องถนนเพื่อแสดงพลังสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในกาซา มีการตะโกนสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็โบกธงปาเลสไตน์นะคะแล้วก็ยังมีการประกาศไว้ทุกข์เป็นเวลา 3 วันหลังจากโรงพยาบาลในกาซาถูกโจมตีจนได้รับความเสียหายอย่างหนักค่ะ ส่วนเลบานอนนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องยิงแก๊สน้ำตาแล้วก็ฉีดน้ำแรงดันสูงเพื่อสลายกลุ่มผู้สนับสนุนปาเลสไตน์ที่ออกมารวมตัวประท้วงใกล้กับสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐในกรุงเบรุตเพื่อแสดงความไม่พอใจเหตุโจมตีโรงพยาบาลในกาซาซึ่งผู้ประท้วงระบุว่าเป็นฝีมือของอิสราเอล ในขณะที่สหรัฐก็ตกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วทั้งภูมิภาคนะคะหลังจากที่ออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนอิสราเอลในการทำสงครามหลังจากที่ฮามาสเปิดฉากโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ส่วนที่กรุงไคโรของอียิปต์นะคะก็มีผู้ประท้วงหลายร้อยคนรวมตัวกันค่ะแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกับชาวปาเลสไตน์ในกาซา มีการชูภาพของเด็กๆที่ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของอิสราเอลแล้วก็เรียกร้องให้เปิดจุดผ่านแดนราฟาเพื่อให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปถึงประชาชนที่นั่นค่ะ ส่วนที่กรุงลอนดอนของอังกฤษนะคะมีกลุ่มผู้สนับสนุนชาวปาเลสไตน์ร่วมกันยืนไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตและความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการโจมตีโรงพยาบาลในเขตกาซา แล้วก็ผู้ประท้วงนะคะร่วมกันตะโกนเรียกร้องให้ปลดปล่อยปาเลสไตน์ เช่นเดียวกับที่นครนิวยอร์กของสหรัฐค่ะผู้ประท้วงพากันชูป้ายข้อความและส่งเสียงเรียกร้องให้ปลดปล่อยปาเลสไตน์แล้วก็ยังมีการเรียกร้องให้ยุติการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้วก็ขอให้สหรัฐยุติการส่งความช่วยเหลือไปให้อิสราเอล และนี่คือบรรยากาศในตุรกีนะคะ มีการประท้วงของกลุ่มผู้สนับสนุนชาวปาเลสไตน์หลายจุดรวมถึงบริเวณนอกสถานกงสุลสหรัฐและก็กงสุลของอิสราเอลในนครอิสตันบูลค่ะเพื่อประณามการโจมตีกาซาของอิสราเอลตำรวจต้องใช้สเปรย์พริกและก็ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเพื่อสลายฝูงชน นอกจากนี้นะคะก็ยังมีชาวอิสราเอลในตุรกีทยอยอพยพออกนอกตุรกีแล้วค่ะหลังจากทางการอิสราเอลเรียกร้องให้พลเมืองอพยพออกจากตุรกีโดยเร็วที่สุดแล้วก็เตือนไม่ให้เดินทางไปที่ตุรกีด้วยเนื่องจากเกรงว่าชาวอิสราเอลอาจจะตกเป็นเป้าหมายของความโกรธเคืองในสงครามครั้งนี้ค่ะ
แล้วดูจะลุกลามไปหลายประเทศนะครับ นอกจากที่รายงานมาก็ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมายังมีการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นในหลายประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่จอร์แดนที่ประเทศเยเมน รวมทั้งตูนิเซียด้วยนะครับ แต่ที่จุดหนึ่งที่ต้องติดตามกันก็คือที่เลบานอนนะครับที่กรุงเบรุตดูเหมือนว่าสถานการณ์จะดูรุนแรงกว่าที่อื่น แล้วก็ที่เบรุตเองที่เลบานอนเองครับมีแรงงานไทยทำงานอยู่อาจจะไม่น้อยเหมือนกันหลักร้อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปทำงานนวดสปาถ้ายังจำก็ได้ปี
ครับ
63 ตอนนั้นเคยมีความพยายามอพยพคนไทยออกมาหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นต้องติดตามสถานการณ์กันต่อนะครับแล้วตอนนี้หลายประเทศก็เริ่มมีคำสั่งอพยพพลเมืองออกมาจากประเทศเลบานอนแล้วท่าทีของไทยเองก็คงจะต้องติดตามกันต่อวันนี้นะครับว่าจำเป็นต้องอพยพคนไทยออกจากเลบานอนหรือไม่นะครับ